สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว ExtremeIT กันนะครับ ฉลองวันหยุดวันแรงงานแห่งชาติวันที่หนึ่งกันนะครับ วันนี้ก็เลยมาไวสักนิดนึงนะครับ สวัสดีคุณภูนวัฒน์นะครับ สวัสดีคุณ ดี แอล เอส นะครับผม สวัสดีผู้พันตุ้ยแซนเดอร์ด้วยนะครับ แล้วก็สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ใครไม่หยุดบ้างครับ หรือว่าวันนี้ใครหยุดบ้าง บอกเลยว่าหลายคนไม่หยุด ออฟฟิศผมก็ไม่หยุดเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเราจะไปหยุดกันวันพรุ่งนี้แทน เออ ย้าย ย้ายวันหยุดเรียบร้อย วันนี้ทำงานพรุ่งนี้หยุดแทนนะครับ สวัสดีน้องอิคคิวนะครับผม สวัสดีคุณไพโรธเคเหรอ ถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับ วันนี้มีเคสมาป้ายยาอีกหนึ่งตัว ต้องบอกเลยว่าเป็นเคสที่โคตรคุ้ม พันสองร้อย บาท ได้พัดลม สี่ ตัว แล้วเป็นพัดลมไฟ เอ อาร์ จี บี นะครับ คือแบบคุ้มมาก ค่าพัดลมตีโง่ๆตัวละร้อยบาทเนี่ยก็ตกไป สี่ร้อย บาทแล้วนะครับ แล้วจริงๆพัดลม เอ อาร์ จี บี ยี่ห้อ Antec เนี่ยไม่ได้ตัวละร้อย น่าจะตัวละร้อยห้าสิบได้ด้วยนะครับ ค่าพัดลมก็ตีไปแล้ว หกร้อย บาท เท่ากับว่าเคสตัวนี้แค่ หกร้อย บาทเท่านั้นนะครับ เคสถือว่าถูกมากๆ ราคาวันนี้ที่ผมบอกอยู่ใต้ description หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ มันคือราคาเต็ม ยังไม่รวมราคากดโค้ดส่วนลดต่างๆอีกนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณคงศักดิ์ สวัสดีหลายๆท่านด้วยนะครับอ่ะผมพามาดูเคสตัวนี้แบบไวๆกันเลยดีกว่า เคสตัวนี้มาพร้อมกระจกด้านข้างนะครับ จะเป็นกระจก tempered glass อันนี้ผมถอดออกไปเรียบร้อย เนื่องจากว่ากลัวตกแตก <laughs> กลัวตกกลัวแตกนะครับ มันเป็นกระจก temper นะครับ ที่จะใช้น็อตยึดจำนวน สี่ ตัว แล้วเครื่องนี้เวลาที่เปิดนะ บอกเลยแสงไฟตะการตาเต็มตามาก เนื่องจากว่าพัดลมด้านหลังเขามีมาให้แล้ว หนึ่ง ตัวใช่ไหม ด้านหน้า สาม ตัว แล้วตรงนี้มันเป็นตะแกรงที่สามารถส่องมองเห็นพัดลมได้เลย นี่ สวัสดีครับ คุณอารวยนะครับ ใช่ไหมเนี่ย อวยอ๋อคุณอวยคุณอวยโอเคนะครับผมนี่ด้านหน้าสามตัวตรงนี้ก็คือมีพัดลมมาให้แบบเยอะมากแต่ถ้าสมมุติคุณบอกว่าอยากจะติดตั้งชุดน้ำเคสตัวนี้ติดตั้งได้ที่ด้านบนด้านบนมีฟิลเตอร์กรองฝุ่นนี่เลย ชะแมบ จะมีในส่วนของตัวฟิลเตอร์กรองฝุ่นนะครับผมจำนวนสองอ่ามีมีอยู่หนึ่งแผ่นเนาะแล้วก็ตัวนี้สามารถติดตั้งพัดลมสิบสองเซนก็ได้สิบสี่เซนก็ได้นะครับติดตั้งหม้อน้ำได้ชัวร์ๆคือขนาดสองสี่ศูนย์อันนี้ติดตั้งได้สบายเลยสองสี่ศูนย์ สิบสองเซนสองตัวส่วนสิบสี่เซนไม่แนะนำนะครับสำหรับหม้อน้ำสองแปดศูนย์อันนี้ไม่ได้แนะนำแต่ว่าแนะนำหม้อน้ำแค่สองสี่ศูนย์เท่านั้นนะครับจะติดตั้งใส่ใช้งานได้แบบพอดิบพอดีเลยนะครับอืม อ่ะต่อมาเรื่องของพอร์ตการเชื่อมต่อ เอาจริงๆนะปกติแต่ละคนวางเคสบนโต๊ะ หรือล่างโต๊ะกัน ปกติวางใต้โต๊ะหรือบนโต๊ะ ปกติเนี่ยอย่างส่วนตัวผมนะในออฟฟิศคอมทุกเครื่องวางใต้โต๊ะที่บ้านผมวางใต้โต๊ะถ้าเป็นสมัยก่อนอ่ะผมชอบวางบนโต๊ะแต่ตอนนี้ผมย้ายไปวางใต้โต๊ะเนื่องจากว่าเคสที่ผมใช้แต่ละเคสอ่ะใหญ่ๆทั้งนั้นมันกินที่โต๊ะผมก็เลยไปวางด้านล่างแต่เคสตัวนี้เป็น MATX เป็นเคสตัวเล็กที่วางบนโต๊ะได้แบบไม่เกะกะดังนั้นเขาเลยออกแบบ front panel แบบใหม่ถ้า ใครที่ดูคลิปนี้แล้ววางคอมอยู่บนโต๊ะคุณจะเป็นคนที่หลงรักเคสตัวนี้มากๆครับเคสนี้ปุ่มเปิดปิดกับรู ยู เอส บี สวยดีนะครับใช่ครับ front panel ดูใช้งานง่ายจริงๆสำหรับคนตั้งไว้บนโต๊ะถูกต้องอันนี้คือแบบบอกเลย lover เลยสำหรับคนที่ชอบวางคอมไว้บนโต๊ะปุ่ม power เปิดเครื่องอยู่ตรงนี้ครับ ปุ่ม restart เครื่องอยู่ตรงนี้ครับ เปลี่ยนไฟ แอล อี ดี อยู่ที่ตรงนี้ครับไฟบอกสถานะเครื่องไฟบอกสถานะ Hard Disk เอส เอส ดี ช่องเสียบหูฟังช่องเสียบไมโครโฟน ยู เอส บี สอง สองช่อง ยู เอส บี สาม หนึ่งช่องคือ front panel เนี่ยอยู่ด้านข้างที่แบบว่าเสียบติดตั้งใช้งานได้ง่ายมากอันนี้ถือว่าโคตรดีเลยนะครับสวัสดีครับคุณ ดี เอส เค Gaming นะครับไม่ได้มาดูไลฟ์นานหรือผมไม่ได้มาดูนานเราไม่มีเน็ตพี่ไม่ได้ไลฟ์นานผมไลฟ์ผมไลฟ์บ่อยอยู่นะครับอาจจะไม่ได้แบบทุกวันสามสิบวันสามสิบไลฟ์เหมือนแต่ก่อนแต่ว่าเดือนหนึ่งก็สิบกว่าไลฟ์อยู่นะครับอันนี้คุณ ดี เอส เค Gaming หายไปไหนมาหรือว่า Facebook มันไม่เด้ง เออหลังๆ Facebook มันไม่เด้งถ้าใครไม่เด้งนะครับสามารถพิมพ์เครื่องหมายตกใจ Notify นะครับเพื่อเป็นการเปิดการแจ้งเตือนในการ ดูไลฟ์สดได้นะครับเดี๋ยวมีแอดมินพิมพ์ปักหมุดให้นะครับผมตกใจ Notify นะครับสวัสดีครับ Ryzen เจ็ด เจ็ดพันเจ็ดร้อย ต่างกับ เจ็ดพันหกร้อย เยอะไหมครับต่างกันเยอะพอสมควรอยู่นะครับถึงเวลาต้องได้เปลี่ยนเคสแล้วโอ้ยเคสตัวนี้คุ้มถ้าเปลี่ยนนะครับอ่ะพามาดูด้านข้างตรงนี้จะมีโลโก้ Antec ใช่ไหมด้านหลังบ้างดีกว่าผมขอเปิดฝาตัวนี้ให้ดูกันนะครับก็จะใช้มือหมุนปึ๊บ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 อย่างนี้นะครับผมเฮ้ยไม่ใช่พิมพ์ตกใจอย่างเดียวครับตกใจ Notify เดี๋ยวแอดมินพิมพ์ให้รอสักครู่หนึ่งนะครับ นี่เปิดมาด้านหลังนะครับ สวยสดงดงาม อันนี้ผมใส่ power supply พร้อมทั้งเดินสายให้เห็นเป็นแนวทางประมาณหนึ่งว่า ถ้าคุณใช้เคสตัวนี้ การเก็บสายไฟจะเป็นในรูปแบบใดนะครับ จะเปิดเทอมแล้ว สิบสี่ พฤษภาโอ้ย เปิดเทอมก่อน Computex อดเลย นี่มีพื้นที่ติดตั้ง เอส เอส ดี สองจุดห้า นิ้ว หนึ่ง ตัว สองจุดห้า นิ้ว สอง ตัว ติดตั้งที่ด้านหน้าแล้วก็ร้อยออกมาได้นะครับ มีพื้นที่สำหรับชุด cooling ต่างๆ มีช่องสำหรับลอดสายไฟ power supply ติดตั้งที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็พื้นที่ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ว่างเปล่านะครับ เป็นพื้นที่ว่างเปล่าสำหรับเก็บสายไฟได้ หรือจะเอาไว้ขันยึดฮาร์ดดิสก์ สามจุดห้า นิ้วที่ด้านล่างช่องตรงนี้ก็สามารถทำได้นะครับ ด้านหน้าสามารถล้วงแล้วก็ดึงเปิดสำหรับฝาด้านหน้าได้นะครับ นี่มันจะสามารถดึงอย่างนี้ครับ ดึงออกมาตรงๆได้เลยนะครับ ก็จะเจอกับพัดลมสามตัว คือเป็นเคสที่ถอดประกอบได้ง่าย วัสดุค่อนข้างโอเคในระดับหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับผม สวัสดีคุณณัฐนันท์นะครับผม ไอ ห้า หนึ่ง สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ sink เดิมใช้ไปก่อนได้ไหมครับ ใช้ได้ครับ sink เดิมไม่ได้ใช้แล้วมันจะพังครับ sink เดิมสามารถใช้งานได้แบบสบายๆนะครับ สวัสดีคุณ Watch โอ โอ หายไปนานเลยนะเนี่ยคุณ Watch โอ โอ มาไหนๆก็ไหนๆแล้ว เรามาประกอบเครื่องนี้กันเลยดีกว่านะครับผม เครื่องนี้ประกอบแบบ so easy ประกอบง่ายมากนะครับ ใครที่แบบอยากจะประกอบเครื่องนี้นะ บอร์ด MATX ใส่แล้วเต็ม ใส่แล้วสวย ผมบอกเลย ใส่บอร์ด MATX เข้าไปเนี่ย สวยตะการตาครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองขันน็อตติดตั้งดูนะครับ พี่นพครับ ในบรรดาชุดน้ำแบรนด์ฮิตในตลาด Arctic สามหกศูนย์ คือเย็นที่หกเย็นที่สุดแล้วใช่ไหม อ่า ไม่ใช่ครับ และก็ไม่ชัวร์ครับว่าตัวไหน อ่า ถ้าคุณอยากรู้ว่าชุดน้ำตัวไหนเย็นที่สุด ผมให้ดูแค่อย่างเดียวครับ ปั๊มน้ำต้องเป็นของ Arctech เจนล่าสุด ยี่ห้อใดผมไม่สนใจ แต่ขอให้ปั๊มน้ำผลิตจากโรงงาน Arctech ที่เป็น generation ล่าสุด ชุดน้ำตัวนั้นเย็นที่สุดครับ เพราะว่าความเย็นตอนนี้มันไม่ได้วัดกันที่หม้อน้ำแล้ว มันวัดกันที่ตัวบล็อกปั๊มน้ำครับ อืม นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณทัศนะนะครับผม แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ด้วย เดี๋ยวเรามาประกอบกันแบบรวดเร็วไวๆกันดูว่า มันจะออกมาหน้าตาสวยแค่ไหน ครับ นะครับ น็อตอีกหนึ่งตัว ใส่สี่ตัวพอแค่นี้ก็ยึดอยู่แล้ว เป็นเคสที่ใหญ่ประกอบได้ค่อนข้างง่ายนะครับผมคือพื้นที่ในการล้วงอะไรต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่า supply หกร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ พัทรับชุดน้ำสองตอนแบบปิด ไอ ห้า Gen สิบสี่ การ์ดจอ สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti RAM สามสิบสอง ไหวไหมครับ ไหวครับ ไหวสบายเลย หกร้อยห้าสิบ วัตต์นี่โคตรเหลือเลยนะครับ ใส่ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ ยังเอาอยู่เลย เอาจริงๆ หกร้อยห้าสิบ วัตต์อะ หลายคน panic กันไปเองมากกว่านะครับว่าวัตต์มันไม่พอไฟมันไม่พออะไรประมาณนี้แต่เอาจริงๆใส่ได้แบบสบายๆนะครับอ่ะ นี่ใส่การ์ดจอยาวๆนะครับให้ดูเลยนะครับนี่การ์ดจอใบยาวๆสามารถใส่เคสตัวนี้ได้แบบสบายๆอันนี้คือมีพื้นที่เหลือเฟือเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขอขันน็อตยึดการ์ดก่อน ปื๊ด ปึ๊บเรียบร้อยนะครับ แล้วเขาก็จะมีตัวปิดตัวนี้ใส่ปิดได้ เพื่อให้เพิ่มความสวยงามนะครับเพื่อเพิ่มความสวยงาม โอเค นั่นหลุดเลย มาต้องใส่ก่อนขันน็อตผมดันไม่ขันน็อตก่อนใส่ โอเคไม่เป็นไรยังไม่ต้องปิดก็ได้นะครับผมก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้แล้วก็จะมีช่องสำหรับการลอดสายไฟการ์ดให้ด้วยนะอันนี้ผมลอดผิดช่องอ่ะเดี๋ยวลอดช่องที่เขามีมาให้ก่อนจะได้แบบสวยงามตามแบบฉบับที่เคสเขาคิดคำนวณมาให้นะครับมันจะมีช่องสำหรับลอดสายไฟการ์ดจอโดยเฉพาะนี่ลอดตรงนี้สายมันก็จะดูไม่ยาวไม่ระโยงไม่ระยางเกินไปใส่เข้าไปที่ตรงนี้ครับตึ๊บ ตึ๊บ จบสวย เป็นไง เป็นเคสที่เล็กแต่พื้นที่ภายในกว้างขวางและกดเปิดเครื่องตรงนี้ครับ ว้า พัดลมสีแดงทั้งเครื่อง จะถูกจะแพงขอแดงไว้ก่อน เคสพันสองครับพันหนึ่งเก้าสิบ เคสราคาพันหนึ่งเก้าสิบเปลี่ยนไฟได้ด้วยนะครับ นี่นะครับผมกดสวิตช์เปลี่ยนไฟนะครับ กดสวิตช์เปลี่ยนไฟนะครับเปลี่ยนได้นะครับ โธ่อยากจะเอาสีอะไรเปลี่ยนได้หมดนะครับ และมัน sync ทั้งเครื่องด้วยโอ้โหมีไฟ rainbow ด้วยมีไฟเอฟเฟกต์ rainbow สวยเลย สวยเลยนี่อ่ะวางอยู่ประมาณนี้จะได้เห็นมุมที่แบบไฟสวยๆไฟเต็มๆนะครับผมนี่ให้เคสมันค่อยๆเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนไปก็ได้นะครับผม โอ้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 ตัวล่างพัดลมไม่หมุนเพราะว่าอันนี้ไปขัดอยู่นะครับเป็นไงสวยป่ะ แนะนำใหม่งบไม่เกิน ห้าพัน บาทหน่อยครับลองดู HyperX Quadcast ได้เลยครับ สวยเรียบมีระดับ จริง โคตรสวย ทำไมวันนี้เราไลฟ์เร็วจังเนี่ยสิบเอ็ดนาทีจบแล้ว ประกอบเสร็จเรียบร้อย สิบเอ็ดนาทีคลิปวันนี้ทำไมผมรู้สึกผมไลฟ์เร็วจังวะวันนี้ก็สามารถใส่เมนบอร์ด MATX ได้นะครับมีพัดลมด้านหลังหนึ่งตัวด้านหน้าสามตัวอันนี้คือแถมมาให้เลยนะครับในราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ใส่การ์ดจอยาวในระดับแบบ การ์ดสามพัดลมได้หรือจะยาวกว่านี้ก็ยังมีพื้นที่ หม้อน้ำใส่แค่ด้านบนนะครับ หม้อน้ำตัวนี้จะใส่ได้แค่ด้านบนเท่านั้นนะครับสองตอน สองสี่ศูนย์ ถ้าคุณอยากจะใส่ สามหกศูนย์ เคสตัวนี้ไม่รองรับนะครับ พัดลมด้านหน้าไม่ติดตัวหนึ่งติดเรียบร้อยแล้วครับ ติดเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้หมุนพร้อมเพรียงกันแล้ว โอ้แต่สวยมาก คือใครที่แบบว่าอยากจะประกอบคอมแบบงบไม่สูงอ่ะ งบไม่ได้เยอะอ่ะ แล้วอยากจะได้เคสแบบดีๆสักตัวหนึ่ง Antec ตัวนี้ตอบโจทย์นะครับ เจ้าตัว Antec วี เอ็กซ์ สามร้อย เอ็ม ตัวนี้นะครับ ถ้ามีสีขาวด้วยจะสวยงามมาก ไม่มั่นใจเลยนะว่าจะมีสีขาวไหมนะครับ อันนี้ผมไม่ชัวร์เลย คิดว่าไม่น่ามี คิดว่าไม่น่ามีนะครับเราเตอร์ใส่ซิมถ้าเสียบสายแลนจะ ping เหมือนต่อเน็ตมือถือไหมครับ เหมือนกันครับผม แต่ว่ามันก็ลด ping ลงมาได้นะครับ มันแทนที่จะไร้สาย สอง ต่อ มันเป็นไร้สายแค่ต่อเดียวนะครับ ช่วงนี้การ์ดจอหายากจัง ร้านค้าจะไม่สต็อกการ์ดเก่าแล้ว เขาจะขายจนหมด แล้วก็รอแค่การ์ด generation ใหม่เท่านั้นนะครับ พี่นพครับ sink เอ เอ็ม ดี อาร์ จี บี ไม่ค่อยแถมแล้วใช่ไหมครับ ไม่แถมแล้วสำหรับ sink ตัวนี้ เอ เอ็ม ดี ไม่มีแถมแล้ว sink นี้ rare item แล้วนะครับผม อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti ใช้ power supply ตัวไหนดีครับ เจ็ดร้อย วัตต์ครับ ขอ เจ็ดร้อย วัตต์โอเคเลยสำหรับ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti นะครับ เดี๋ยวนี้ไม่มีเคส eATX แล้วหรอครับ ผมใช้ของนับบูเป็น eATX แต่เคสกระจกแตกอยากซื้อเคสใหม่แต่ไม่ค่อยเห็น eATX ขายเลย เคส eATX หาซื้อค่อนข้างยาก ถ้ามีก็จะเป็นเคสแบบพวกแพงๆ ยี่ห้อ High End High End แพงๆไปเลย ยี่ห้อแบบราคาเป็นมิตรเนี่ยมีน้อยมากนะครับ เพราะว่าคนที่จะซื้อเมนบอร์ด eATX เนี่ยส่วนมากก็จะเป็นคนที่พอมีเงิน พอมีเงินเนี่ยก็จะไปเล่นเคสราคา สี่ถึงห้าพัน บาทแพงขึ้นไปมันก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ ใช้ power supply เจ็ดร้อย วัตต์พอครับผมตกลง ExtremeIT และ iHAVECPU ใครรวยกว่ากันครับ iHAVECPU รวยกว่าผมเยอะครับ ไป เขาเรียกว่าอะไรนะ เขามีของในร้านกี่ชิ้น ผมมีของในออฟฟิศกี่ชิ้น แค่นี้ก็รู้แล้วว่าใครรวยกว่ากันนะครับ การ์ดจอพังรอซ่อมอย่างเดียวเลยผม เก้าอี้ใน rate หกถึงแปดพัน บาท พี่นพมีแนะนำไหมพี่ อยากได้นั่งสบายๆ หลังจากทำงานข้างนอกมาแนะนำหกถึงแปดพัน ลองดูของ b w e l ก็ได้ ดีนะครับ b w e l มันจะมีช่วงลดราคาอยู่ แปดพัน กว่าบาท พอซื้อได้อยู่นะครับโอเคนะครับ แนะนำพัดลมไม่มีสีสีแสงๆ แต่ดีหน่อยครับ โอ้โห ของ Antec ก็โอเค Cooler Master ก็ใช้ได้ Thermaltake ก็ดี เอ็น แซด ที ราคาสูงไปหน่อย แล้วก็จะมีของยี่ห้อแล้ว Games Lab เออของ Games Lab ไม่มีไฟดีใช้ได้เออ Games Lab ถือว่าโอเคนะครับ ถ้าช่อง ยู เอส บี ด้านข้างสลับไปฝั่งขวาได้ด้วยจะดีมาก ไม่ได้ครับ ติดได้แค่ฝั่งเดียวคือ คุณจะต้องอยู่แค่ฝั่งนี้นะครับแหมคุณจะไปใส่ฝาด้านหลังทำไมเล่านะครับผมเออก็ประมาณนี้สำหรับเจ้าตัวเคส Antec วี เอ็กซ์ สามร้อย เอ็ม นะครับ เป็นเคสไซส์เล็ก ขนาดเมนบอร์ด MATX ที่ถ้าใครอยากใช้งานประมาณนี้น่าจะถูกใจนะครับ ผมก็ลองดูแล้วกันนะครับนะครับ ลองดูแล้วกันนะครับ แล้ว สามศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti หกร้อยห้าสิบ วัตต์ได้ไหม ถามว่าได้ไหม ถ้าคุณใช้ ซี พี ยู แค่ Ryzen ห้า หรือ ไอ ห้า เนี่ย ได้ใช้งานได้นะครับ ก็ไม่ได้มีปัญหาแต่อย่างใดเนาะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันสำหรับเจ้าตัวเคส Antec วี เอ็กซ์ สามร้อย เอ็ม วันพรุ่งนี้มีคีย์บอร์ดน่ารักน่ารักมารีวิวกัน เป็นคีย์บอร์ดน้องแมวเหมียวนะครับ ใครอยากดูรอดูวันพรุ่งนี้ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ สั้นง่ายได้ใจความ